การประท้วงที่ประเทศยูเครนก็ดุเดือดไม่แพ้ในเมืองไทยนะคะ ตอนนี้นะคะชาวยูเครนหลายหมื่นคนยังคงปักหลักประท้วงรัฐบาลนะคะ ที่ยกเลิกการลงนามในข้อตกลงการค้ากับสหภาพยุโรป โดยจะหันไปสร้างความสัมพันธ์กับรัสเซียแทนค่ะ ตอนนี้นะคะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งการเดินทางเยือนในครั้งนี้ผู้นำรัสเซียก็ได้ลงนามในข้อตกลงกระชับความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจหลายฉบับ รวมถึงข้อตกลงด้านการท่องเที่ยว กับนายกรัฐมนตรีเอนริโก เลตตาของอิตาลี ซึ่งในโอกาสนี้นะคะผู้นำของรัสเซียนั้นได้เปิดเผยถึงสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นในประเทศยูเครนนะคะที่บอกว่า จริงๆแล้วรัสเซียไม่ต้องการให้ยูเครนนั้นเข้าไปรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจกับสหภาพยุโรปหรือ EU เหตุผลเพราะว่าถ้าหากยูเครนไปร่วมกับสหภาพยุโรปก็จะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจของรัสเซียนั่นเอง เพราะว่าถ้ายูเครนไปร่วมกับยุโรปนะคะก็จะทำให้สินค้าจาก EU ซึ่งเป็นสินค้าคุณภาพดีและราคาถูกทะลักผ่านยูเครนซึ่งจะเป็นดินแดนปลอดภาษีเข้ามาท่วมเขตการค้าเสรีระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งบังคับใช้อยู่ในขณะนี้ ก่อนหน้านี้นะคะทางสหภาพยุโรปกล่าวหารัสเซียว่าใช้การพึ่งพาทางเศรษฐกิจกดดันจนทำให้รัฐบาลยูเครนนั้นต้องยกเลิกแผนการลงนามในข้อตกลงด้านการค้า ซึ่งก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชาวยูเครนออกมาประท้วง ตอนนี้นะคะผู้ประท้วงก็ยังคงปักหลักอยู่ในเมืองหลวงต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ข้อเรียกร้องของผู้ประท้วงก็คงเดิมก็คือต้องการให้รัฐบาลนั้นกลับไปลงนามในข้อตกลงทางการค้ากับสหภาพยุโรปอย่างที่วางไว้ตั้งแต่ต้น ซึ่งแต่เดิมนั้นกำหนดจะลงนามกันในวันศุกร์นี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งสหภาพขออภัยค่ะ ทั้งนี้ทั้งรัสเซียและยูเครนนั้นต่างก็เคยอยู่ร่วมกันนะคะในฐานะของอดีตสหภาพโซเวียตค่ะ